มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ เปิบเปิบเปิบอุ้ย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 
อันนี้มันโดนเอ้ยอุ้ยมาแล้ว
โอ้กระมังกระมัง
กำลังเลย ตัวสอง
อุ้ย สอง สาม ปึ๊บปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่น้อง อยู่หมองเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยเต็มยอครับเต็มยอ
เบิ้งพี่น้องเอ้ยปลาบาดจะพ้น
ปึ๊บโดดแล้วโดดแล้ว
โอ้
โดดแล้ว
เป็นไงกันนะ
คุณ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 
เราเราเว้ย
คุณ ตักทุกรอบนะครับมันมีบาดฟ้าวนะครับ บาดฝูงหน่อยฝูงนี้แล้วแต่จังหวะปลามา หมายมันนี่ก็เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับริมแม่น้ำป่าสักเลย น้ำขึ้น มาเอาตะวันนี่นะครับหมายเนี่ย วานนี้ได้พูละร้อยโล วานแต่จะรัดบริมาครับนี่มาเก็บเงินเขา <laughs> แต่ก็ยังถืออยู่
เลี้ยงเย็นเขาดอกมัน
ขนาดว่ามือมาเลี้ยมเงินเขายัง
พี่น้องเนี่ย
จักๆอยู่
มันเป็นนั่นเพิ่นดอกพี่น้องเนี่ย ดูข่าวว่าเพิ่น
เก็บตก
ลื้อกันคักหลาย ก็พาไปทางงาคณะอยู่
โบราณเขาว่าขี่เราตั้งหาคอนเขาว่า <laughs> เขาขี่เราจังหาคอน
เออ
เขาโบราณ
อ่า ก็พาไปทางงาคณะอยู่นอนกินข้าวตอกอยู่นะ
งานหลายๆ
พี่น้องเนี่ย
นอนขาก้อยห่างอยู่เสียงน้าอยู่
เออ หมูมาแล้วว่าเขาถือป่าว่าทัน จังได้มามึง
เนาะแต่เด็กก็ ถือว่าหมานี่เรามาเป็นฝูงอยู่แล้วครับมัน พอทอวันนี้ก็ได้ทอเครื่องวันนี้ก็ถือว่าหลายปลา
ปวดเขาคือมองพี่น้องเอ้ย ปลาสองเซนเครื่องเอาสามเซนมา ดูคักดู พี่น้องเอ้ยไอ้
ปึ๊บโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
ไอ้
โดดแล้ว ปูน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 
พี่น้องเอ้ย
ปูนปูน
พี่น้องเอ้ย
เข้าทุกรอบครับ
มาพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ย
จากสำนีเข้าสู่รอบ หมานแล้วครับ
อ้าว
นกเงี้ยว
พี่น้องเอ้ย
เก็บไปเรื่อยๆพอดีเบิดนี้
แม่งโคดู อ้าวโคจะกรอบขึ้นมา ติ๊กตักติ๊กตักนี่แม่ ไปเลย
หืมหืม
ระเบิด
หืม
โอ้ยมาหน่อย
หืมหืม
รอบนี้มาหน่อยพี่น้องเอ้ย
สี่ห้าตัวอยู่โอ้ยเห็นปลาข้าวตัวนี้แล้วก็ ตัวใหญ่กระดอกกระเดี่ยสันดำปิดเลยปลาข้าวบ่อน
ข้ามป่าอยู่มันก็ไปของอย่าง
เป็นทางบันได
ไหน
ปึ๊บ
ไหน
โดดแล้ว
มาบ่ มาบ่
โดดแล้วโดดแล้ว
เฮ้ย มามาจางๆมาจางมา
สี่ห้าตัว
มันก็ธรรมดามันละเว้ยเล่นแบบมือคำก็อิดวะ
สี่ห้าตัว แต่แต่จังหวะฝูงปลานะครับ
บาก็ได้ ที่จะเล่นแบบมือคำหลานก็อิดว่ามันเต้ามีแห้งกินข้าวตัวบ้าน ไม่ตรงนี้
ปึ๊บ ปึ๊บ ฮะโอ้ปรากฏปรากฏ กดปลากระเยงไงโอ้ปลากระเยงไง กระมังก็มี
ป่างูเว้ย ว่าจะป่างูเว้ย
ปลากระเยงใหญ่ขยงใหญ่ขยงใหญ่
ป่างู ไอ้ป่ากระเหยง
ขยงใหญ่
ผู้ชายเหมือนว่าบางที โอ้ยคน
ปึ๊บโดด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  อุ้ยอุ้ยมาแล้วฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ ปลาปลากระจกรูปนะ ปลาแปบกระตักไปมีอ่อนเบิดโลด
ไม่ได้เหลือน้ำอ่อน
<laughs> หนักกิโลดีนี่อ่อนจัดการได้เบิดละ
อ่อนเอาเบิด
ปลากระจกตัวใหญ่เนาะปลาแปบนะ
เออว่าจะเป็นปลา บึ้งกันน่ะนะ
ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
ใช่พี่ ไปแล้วกูว่ะเดี๋ยวดึกขยันก็ลงที่ ถ้ากูไปกูหอดน้องเราบนไหนปะ ถ้าเป็นกูนะว่า
จับเรื่อยๆครับหมูหลอดจะหลอดตามมันหมดเอาไหม
รู้แล้วกู เย็นหัวอยู่ที่คันกินเวลาอย่าง
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโดด อุ้ยฝูง ฝูงคุณคุณ เบิ่งครับอยู่ในยอ คุณ คุณ มันหน่อยๆนะครับตำนี้ถือว่าถือนะครับ สำหรับย่อฟัง
อ้าว โอ้ยไปไหนจะว่า
โอ้ย ยังจะเจ้าจมนั่นแหละตอนกลับวัน ปึ๊บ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 นั่นนั่นนั่น หลายตัวนะครับหลายตัว ปลาคุยลามมันบโดด ยกขึ้นลมยังดิ้น นี่ตัวมันงามในคุยลามรอดแล้วรอดแล้ว หัวมันแหลม ของตีลอดตา
อืม โอ้ไปแล้ว
ปึ๊บ ถือกโยห่างโย มันเชิงเงียบๆแน่ละช่วงเนี้ย
ที่ถม บอกโทษทัดที่ถมทางเฮ็ดทางเป็นนา
ปึ๊บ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 
ไปดูเราไปแล้ว
ปลากระมัง
เร็ว
โอ้กระมังกระมัง
มาแล้วมังใหญ่นะ
ใหญ่
กันมาคำเนี่ยกูเล่นฮอตคอนโมเมื่อกี้ โอ้มึงเอาเส้นได้เนาะ
มุดออกแล้วดิ
มันเป็นนี่เหรอข้าว มันจะขาดลุดลุดไปจ้ะ
ขาดเลย
โอ้
ปงขาด เขาปงขาดพอดี
อืม นั่นคนเดียวเขาไหม แต่คนนี้ ออกเยอะเลยไป
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก็บครับเก็บ ปึ๊บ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 
โอ้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ตัวนี้นี่
ปึ๊บ มาเฮลฝูง
มาแล้วมาแล้ว
ฝูงฝูง
มาอีกหนึ่งรอบแล้วจ้ะ อีกหนึ่งรอบแล้ว อีกหนึ่งรอบแล้ว
เก็บครับ
ถ้าประหยัดมานี่เขียนเจ้าอื่นหนึ่งคักเลย มาที่ว่าประหยัดอ่ะ ที่ที่เขาตังค์นะ
หืมเด้เด้
เออเนี่ยอยู่
บ่เงียบดอก ยอมกว้างเนาะมันก็เลยบ่ดิ้น มันก็คิดว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังมันเนาะคันยอน้อยก็ดิ้นดงดักดึกดักเลยโดดดงดงเลย ยอเก้าศอกเนาะแล้วก็ลงมันก็ บ่ค่อยเต้น
เขาอยู่ละวัด
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
เอา
โอ้ยปลาขาวบ่ได้พ่อพ่อแต่ปลาขาว เลาะปลาขาวอยู่ตอนนั้น
ข้าวเย็น เห็นแต่ปลาข้าวปลาข้าว อืม
ปึ๊บ อืม หลายตัวอยู่ สิบตัวอยู่ แต่ละรอบเข้าทุกรอบแล้วครับ แต่ตติศพปลาฝูงหรือว่าฝูงเล็กฝูงน้อย ฝูงน้อยฝูงใหญ่แล้วแต่ จังหวะ ยกย้อนี่มันการเป็นการวัดดวง
ถึงไหน ที่สามที่นี่แหละ ทางที่ฮอตเที่ยงนี่สบาย แต่มันได้มาตุ๊กมันเป็น เจียนอยู่เบื้องหีเสียวขาแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ อืมคุยลามตัวยาวๆ
เห็นสังเกตเบิ้งบ่งวดแล้วเพื่อนที่เอาขากับ
ปึ๊บอืม
มือที่ว่า
ปึ๊บ
มาหรือว่ามัวบนหุง
อืม
ตายงอขับตรงนั้น งอปกไก่งออีเบียดงออีปลาน่ะ
จุ่มเลี้ยงๆเลย
เออมันตรงนี้เอง ปลาเรียนโอ้
ปลาคุยลาม อืม
เวลาเริ่มกิน
อืมคุยลามโดนบ่ค่อยโดดหลายตัวต้นตัว
เวลาเริ่มกินแล้วเท่า
เออ
กินกี่ตัวหรอ เออว่าอย่างเงี้ยนี่ก็แล้วไป
คุยลาม บางตัวก็บ้านไข่เด่นคุยลามบางตัวก็ไข่แล้วนี่แต่ตัวนี้บ้านไข่เนี่ย
ไปล้าง
ไข่เป็นบางตัวเด้ ปึ๊บ
ไหน
เออ
ไหน
ตัวเดียวครับรอบนี้
ตัวเดียวนะครับ
อืมอืม ปึ๊บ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ เต้นออกอีกแล้ว มันหนักโอ้
สิบแล้วมั้ง
ว่ามันอยู่บ่ อยู่บ่สิบ
นั่นเหรอ
เจ้ายกขึ้นบ่ท่านน่ะ ยกขึ้นบ่ดูได้
โอ้
ยังยกยังไม่ขึ้นยังมาถามว่าสิบยัง
เอ๋ ว่า ว่าคนนี้ถือเป็น เขาใกล้กันไม่ก็หาไปห่างๆอย่างนี้
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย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 
ตั้งยังโดนเอ้ยอุ้ยเอา
โอ้กระมังกระมัง
กำลังเลย เอ้ย เจโต
อุ้ยสอง สาม พุ่นตัวนึงยุ่งถึง
มันเลย
อุ้ยอุ้ยตักก่อนครับตักก่อน มัง
มันเลยเฮ้ย
จะยอจะขาด
มันเลย สี่เรียบปากไปเลยเอาเลย
เกาะคีบยื่นยังขาด กำลังก่อน อ่าน หลุดไปแล้ว
เออ
แต่ถูกป่าครับยายบางอ่อน
บ่แม่นซ้ำอะไรเฮ้
ยายบางอ่อนเอาทุกป่า
บ่แม่นซ้ำเลยว่าได้ บ่แม่นซ้ำบ่แม่นซ้ำ
มังครับ
สูตรผิดสูตรปะ ผิดสูตรแล้วบ่นี่ฮะเลย
จุดยังอ่ะ
เอ้ยหักไปพี่น้องเอ้ยหักไปพี่น้องเอ้ย
ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่น้อง มันอยู่หม่องเก่าอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยเต็มยอครับเต็มยอ
เบิ้งพี่น้องเอ้ยปลาปากกับต้นมาติด
เติมครับ
นี่แหละ
ป่าในยอหลายครับ
ปลาปากของแท้ ปลาปากของแท้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งครับ
บาทโลสองโล โลกลัวเลยครับถ้าแบบนี้ หลายเต็มยอเลยเขย่าลงหนักยอ
กำลังโดดแล้วไอ้ช่วงเนี้ย โอ้ยโดดเมื่อวาน สองสามโมงแล้วแหละ
ครับ ปลากระมังครับปลากระมัง หลุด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 อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด มัง ปลาสร้อยปลากระบอกในยอก็เยอะครับ ออกกระมังก่อนหลุด
มันจะป่าเก่าหาเลยหาไม่บ่หลาย ป่าเก่าเก่าเก่า
ฝนลง ฝนลงฝนลง
เก่า ว้าวว้าว
กดยอกดปลาก่อน
ตึงตังคือตึงตังครับ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่เด
ตึงตังอยู่ว่ะ
เด ห้าหกตัวนี่ด้วย
โอ้ซื้อรถ คิดหลายจากได้หลายเมียแล้วนี่ครับโอ้อายุ
อืมกระมัง
มาหลายแล้วโอ้มาเข้ามาแล้วตัวใหญ่
มังใหญ่อะ
ตัวใหญ่มาแล้ว
มีปลาตัวเดียวแต่ว่าบอกเอามัวพร้อม <laughs> มาตัวเดียว
แน่แท้
กระมังกระมัง
แน่แท้มาตัวเดียวอ่ะ
กระมังกระมัง
แน่แท้ที่ทันไหนเลย แน่แท้ว่ามาเป็นบ่
ขีบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมี
ปักมือขีบเป็นแหลม หัก เด็ด เก็บ
บ่บ่ได้ด้วย
อาวุธก่อน